สวัสดีชาวร็อกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตาม Assault gamer
ทะลึ่งตึงตัง
ครับทะลึ่งตึงตังนะฮะ สถุนทีวี พีทเอนเตอร์ ผมกับ อี ซี โอ นะฮะ อี ซี โอ Audito da Firenze นะฮะ
เอซิโอโอโตเลฟาเฟลเซ่ครับ
เอ้ยต่อยเว้ย อ๋อไอ้เหี้ยไม่มาทีวะ
อะไรวะ
แล้วโผล่มา อยู่ในเมืองเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เพราะเราเป็นซูเปอร์แมน เอ้ย เป็นสไปเดอร์แมนนะฮะ นักกายกรรมปีนตึกนะฮะ
สไปเดอร์แมนเขานักกายกรรมโหนตึกนะฮะ
คิวาตาบายโอคิวาโนไอโอโนเอ ไอ้เหี้ย
ขี้
หาแผนที่กันไปซ่อมเกาะกันเหี้ยเกาะพังไอ้สัส นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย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  คิวาตาบายโอคิวาโนอาโอโนเอ เจอละ นี่นะฮะถ้าเวลาคุณจะโดตังนะฮะคุณต้องหานี่นะครับพวกที่ใส่เสื้อประมาณนี้นะมันก็คือคนที่รวยที่สุดแล้ว นะฮะ นี่ครับเป็นกลุ่มพวกนี้เนี่ย เหี้ย รู้สึกว่าจะมีตัวเหี้ยตามหลังกูมาว่าแล้วไง เปลี่ยนอาวุธครับเป็นใช้มือนี่นะฮะดีสุดละ มันคืออาวุธที่ดีที่สุด โอ้โหเหี้ย
เอซิโอเปียกน้ำครับ เคยเจอไหมครับ
นี่ ซื้อแล้วก็ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง เสื้อ โอ้ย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  ทะลึ่ง
อย่าทะลึ่งไอ้เหี้ย
นัดเดียว มึงเข้ามา ปัง ตุ้มเฮดช็อต อีแค่พวกนี้นะมัน ไม่ค่อยรวยกัน ถ้าจะเอาคนที่รวยจริงๆมันต้องเอ่ออย่างประมาณพวก ที่มันใส่หน้ากากนะฮะ รวยไอ้แค่พวกเนี้ย
เขาบอกว่ารวยแต่เขือนะฮะ
รวยจริงๆ อ้าวยืนดูว่าเก็บตังค์ก่อนสิครับค่าดูครับ มวยคู่เอกเมื่อกี้นะฮะไม่ใช่มวยนะครับการฆ่าฆาตกรรมคู่เมื่อกี้นะฮะ พวกคุณนี่ดูหมดเลยนะเนี่ย
เชียร์แล้ว
โดยหมดทุกตัว
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
โดแม่ง
หนีหนีก็ไรเหี้ย ค้อนทุบหัวแม่ง ผู้เอื้อเกลเปอร์
นี่แหละครับอาวุธที่แรงที่สุด
แรงที่สุดในสามโลกนะฮะ
อืม หลบ หลบไม่กูไม่ได้นานหรอกไอ้เหี้ย จะหลบกูอีกนานไหมไอ้สัส หลบกูอีกนานไหม มึงจะหลบกูอีกนานไหม มึงจะหลบกูอีกนานไหม
ทุบแม่งไอ้เหี้ย
กูนี่ไม่ต้องทงไม่ต้องทุบไอ้เหี้ยยิงแม่ง
ทุบ ทุบแม่ง กูเล่นภาคสองครับไม่ได้เล่นภาค Revolution อย่างมึงครับ
กูกูเล่นภาค Revolution เว้ย
กูเล่นภาคสองดักดานเล่นอยู่ฮะ คนอื่นเขาไปภาคนู้นภาคนี้แล้ว
ครับมึงยังดักดานครับ
กูยังดัก กูยังดักดานเล่นอยู่เลย
นะครับ มึงเหี้ยชอบดักดานเล่นทะลึ่งทะลึ่ง
บอกแล้วกูล็อก
กูอินดี้เหี้ย กูนี่เป็นทั้งล็อกเป็นทั้งดีฮะ ล็อกก็ได้
ไม่
ดีก็ดี เป็นล็อกดีแม่งไอ้เหี้ย
กูอีล็อกไอ้เหี้ย
เขาถามบอก มึงเป็นชาวอะไรน่ะ กูล็อกดีไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูไปไงวะเนี่ย
คิวาตาบายโอคิวาโนวะคิโอโนเอเซกายวะนากาซะ เหี้ยเตรียมบินเฮ้ยชิบหาย หมั่นไส้คน ตึม นี่มึงเจออีโต้กูแน่ไอ้สัส
มันต้องเจอค้อนปอนที่เขาใช้ในงานไม้อะครับ อืม
เฮ้อ
ฆ่าฆ่าเสร็จแล้วต้องโดครับ โปะเปะโปะเปะโปะแปะจริงสามสามฟอร์เรน
อืม ตอนนี้กูมีลูกน้องก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมาก
มีดบิน
เออ
เกลเป้
เออ เหี้ยหลับไปแล้ว
ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยหลับไปแล้ว
ปลุกดิเฮีย
ปลุกไม่ตื่นเหี้ย แถวบะ ออกข่าวไปแล้วเหี้ยทหารดับอนาถสี่คน เป็นนายร้อยตำรวจเอกชัยยันอนันตรัย กูมั่วไปเด้อ
มันต้องเจอ มีสั้นกูนะฮะ
ไอ้เหี้ยพวกนั้นมันจะตามกูมาได้ไหมนะไอ้เหี้ย ยิงงงๆเฮ้ยเหี้ยปืน
เชื่อ
พันตำรวจตรีชัยยันอนันตรัย ลงมานอนแอ่งแมงให้กูโดตัง ลงแม่งประตูนี่แหละเย็ดเค
โอ้ยเฮ้ยดาบดาบใหญ่อะ เอื้อ
เอ้า ไอ้เฮียลูกน้องกูแม่งหายตัวไอ้สัตว์ เสียตังค์ทำไมทำไมต้องร้อยห้าสิบวะ เหี้ย
แดกยาก่อนครับ
ดูอาวุธกันกู คิบาตาบายโอคิวาโนอาโอโนเอ 世界も長さは朝はこれはエバラバヨキはないだわて
มีมีใครหลายคนถามว่า
อา
มึงร้องเพลงทำเหี้ยอะไร
ใคร
มึงอะ
ใครถาม
ไม่รู้ กูพูดตามพี่ดม
ใครวะ
อย่าถามเลยเด้อ ถ้ายิ้มอย่าถามเลยเด้อ มีใครหลายคนถามผมว่า ทำไม ไม่แคสอย่างเดียว ร้องเพลงทำเหี้ยอะไร
ใครวะ
ไม่รู้ กูพูดไปงั้นแหละ
มีคนเขียนมาเงี้ย
เปล่า กูพูดไปงั้นแหละ
เอ๊ะทะลึ่งนะเนี่ย เอาซะมั่งไอ้เหี้ย
บอกแล้ว เงิบเงิบเงิบ เดี๋ยวแม่งทักสกายคอสกาย เดี๋ยวแม่งคอสกายมาเหี้ย
ตายเหมือนกันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางคนอาจจะคิดว่า ถ้าใช้ อาวุธที่มัน แรงอ่อนกว่ามันอาจจะฆ่า แรงไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะฮะยังไงก็ตายเหมือนกันแล้วครับถ้าโดน นี่นะครับ ตบหูครับดึงอึก เฮ้อ มึงจะถีบกูทำไมอ่ะ เนี่ยนะฮะอย่างนี้ก็ตายเหมือนกันละครับมันก็คือครั้งเดียวก็ตาย อือเสียบแม่ง เฮ้อดับอนาถดับอนาถทหารสองเหล่า เหล่าหนึ่งเป็นเหล่าฆาตกรรมกับอีกเหล่าหนึ่งเป็นดาบถือค้อน นอนตายคาร้านผ้า ด้วยสภาพศพอันน่าวิตถาร โดตังแม่ง
จะหาแผ่น ป้ายแม่งจะเอาชุดเกราะ ยากชิบหาย
อะไรวะ
อืม ยาก
วันนี้เราจะมาสอนท่ากระโดดน้ำกันนะฮะ กระโดดท่าเทพ
ถ้าจะว่าง
เฮ้ย สุด
เชียเอ้ย
มันไส้มึง อืม อีเหี้ยนี่อีกตัว อืออือ จบไปแค่เก่งแค่นี้แหละเหี้ยมันไส้ว้า